สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้โอ๊ตพามาทำมะม่วงกวนนะครับทุกคน มะม่วงกวนนี้นะครับ ก็คือมะม่วงนี้ได้แต่ใดมา เพื่อนๆนะครับ เอามาฝาก ก็เลยเอามาจัดนะครับ ปลอกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้มาแล้วมะม่วง เราก็เอามากวนเลยทุกคน นี่เลยใส่หม้อลงไปนะครับ แนะนำนะครับให้ใส่เสื้อแขนยาวเวลาเรากวนเพราะมันจะกระเด็นนะครับ แล้วก็ร้อนมากทุกคน <laughs> นี่นะครับ เนื้อสวยๆ กวนไปก่อนนะครับ ขั้นตอนก็จริงๆอ่ะจะเอาไปปั่นเนื้อให้นวลๆก่อนกวนก็ได้ แต่โอ๊ตเลือกที่จะกวนก่อนแล้วค่อยมาปั่น นี่เลยชิมไปด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามะม่วงแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเขาเปรี้ยวเราใส่น้ำตาล แต่ถ้าเขามีรสอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรมันเยอะเนาะ เพราะเขาหวานอยู่แล้วอ่ะเราใส่ลงไปเลยใส่ที่เครื่องปั่นนะครับ แล้วเราก็ปั่นไปให้เนื้อเขาเนียนนะครับ จะได้เวลาตากจะได้เนื้อเนียนสวยนะครับ ทุกคนนะได้มาแล้ว เห็นไหมสวยงาม นี่เลยเนียนๆเลยทุกคน นะ เดี๋ยวเราจะเอามา ทาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ภาชนะนี่ก็สะอาดนะครับโอ๊ตล้างแล้วก็เอาถุงพลาสติกนะครับ สวมลงไปเพื่อเวลาเราตากเสร็จ เราก็จะลอกออกได้ง่ายและ มีความสะอาดนะครับ เวลาทานเนาะ นี่เลยภาชนะเล็กๆนะหน้าที่บ้านเราก็จะใช้กระด้งแล้วก็มีพลาสติกรองนะถุงพลาสติกเหมือนที่เขาทำกันทั่วไปนะครับ แต่อันนี้โอ๊ตเอาแบบพอเหมาะพอควรเพราะเราไม่ได้กวนแบบหม้อใหญ่ๆเราเอาหม้อเล็กๆกวนไว้กินนะครับ แล้วก็ทำเป็นเพื่อนดูเนาะ ทำไม่ยากนะทุกคน แต่ใช้เวลา นี่เลยทาลงไปทุกคนเหมือนจะง่ายใช่ไหมลองทำกันดูนะง่ายๆแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทาไปเรื่อยๆเลย ทาไปเรื่อยๆเลย นี่สบายๆใส่ขาสั้นนั่งกวนนั่งทา แล้วเสร็จแล้วโอ๊คก็จะเอามะม่วงนี้ไปตากซะครับ ถ้าแดดดีๆประมาณวันกว่าๆเราก็จะได้ทานแล้วนะครับ นี่เลยลอกมาแล้วทุกคน ลอกมาแล้วโอ๊คก็จะแบ่งไว้2ส่วนนะครับ เราเตรียมมานั่งจัดจานให้เพื่อนๆและจะเอาส่วนหนึ่งใส่อับไว้ทานนะครับทุกคน ลอกออกมาหมดเลยแล้วก็เตรียมได้มาแล้ว นี่เลยมะม่วงที่เราลอกมาได้แผ่นใสสวยงามใส่อับพร้อมทาน เดี๋ยวโอ๊ตจะมานั่งจัดจานนะครับสวยๆนะครับ มา เรามาเริ่มจัดจานกันได้นะทุกคน เอาใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เลยทำเป็นวงแล้วเสร็จแล้วมาม้วนมะม่วงให้เป็นรูปกุหลาบนะครับ แล้วก็เอาไปวางในจานแค่นี้แล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ